ขนนกสีขาวที่ร่วงลงมาในทุกๆ ตอนมันคืออะไร แล้วสิ่งที่กัปตันดันสมิธเห็นมันคืออะไรกันแน่ วันนี้จะพามาหาคำตอบกันค่ะ แน่นอนว่ามี spoil นะคะ กดไลค์กดติดตามและไปฟังกันเลย ระหว่างคายกับสิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นศัตรูกันเลย ปูพื้นนิดนึงนะคะว่าสิ่งนี้เรียกว่าเทพผู้สร้างที่แท้จริงค่ะ เขาคือเทพลำดับศูนย์ของเส้นทางคนถูกแขวนคอ ใช่ค่ะ เป็นลำดับศูนย์เลย แล้วตัวตนนี้ก็เกิดมาจากด้านลบของสุริยเทพโบราณ ที่เป็นหนึ่งในสามเทพเสาหลัก หลังจากที่ท่านสิ้นไปแล้ว เป็นเหมือนด้านมืดที่เต็มไปด้วยความแค้น พยายามลงมาในโลกหลายครั้งผ่านพิธีกรรมต่างๆ เป็นที่บูชาของนิกายออโรราออเดอร์ด้วย กับคายจุดเริ่มต้นจริง ๆ นะ ไม่ได้เจอกันตรงๆนะคะ มันเริ่มแบบทางอ้อม แต่ร้ายแรงมากที่เมืองคิงเกน ผ่านตัวละครที่ชื่ออินแซงวิลจำได้ไหมคะ อดีต Archbishop ที่ประตูซานิสของหน่วยไนฮอคที่หักหลังไปนะคะ อินแซงวิลไปขโมยวัตถุผนึก 008 ปากกาดกอาซูโฮสแล้วก็ใช้พลังของมันคือเขียนอะไรก็เป็นจริง สร้างสถานการณ์วุ่นวายขึ้นที่ทิงเกน ปากกาขนนกเนี่ยอันตรายสุดๆ ค่ะ เพราะมันมีชีวิตจิตใจของตัวเอง แล้วก็คือมันพยายามจะเขียนเรื่องให้เจ้าของตายตลอดเวลาด้วยนะออรูล่าออเดอร์อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในเมืองทิงเกน ทั้งการปรากฏตัวของสิ่งที่เรียกว่าบุตรแห่งเทพผู้สร้างที่แท้จริง ที่กำลังจะมาจุติ แล้วก็ทำให้คายต้องตายครั้งแรก แล้วก็ต้องสูญเสียกัปตันดันสมิธด้วย เรียกได้ว่าหมดตี้ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของแผนการของอินแซงวิลที่ใช้ปากกาหนกอสูโหดนั่นคือการโจมตีครั้งแรกเลย โดยใช้พลังของเทพผู้สร้างที่แท้จริง ผ่านอินกับปากกานี้แหละ เศร้าเลยคายได้กดซื้อเขิดทันทีในวันนั้นเลย แล้วเริ่มจะไปขัดขวางการจุติของเทพผู้สร้างที่แท้จริง เข้าไปป่วนจนพิธีล่มไปหลายครั้ง นี่คือเริ่มเป็นศัตรูกันแบบเต็มตัวแล้วนะคะคายไปตามเก็บคนที่เกี่ยวข้องแก้แค้นให้ตัวเอง แล้วก็กัปตันดัน ด้วยการตายของอินแซงวิลเป็นเงื่อนไขสำคัญเลยที่ทำคายเลื่อนขั้นเป็นลำดับ 4 จอมเวทบิซาโลได้สำเร็จ คายเริ่มมีชื่อเสียงในเดอะฟูเทพผู้สร้างที่แท้จริงก็ยิ่งสนใจมากขึ้นอีกถึงขั้นส่งระดับเทวทูตอย่างโอโลโบลอสมาจัดการเลยนะ แต่ก็พลาดไป มีความพยายามจะควบคุมโดยตรงด้วยนะคะ แต่อามูนอามอนเข้ามาป่วนซะก่อน เรียกได้ว่าคาย up skill ดวงมาดีจริง ๆ ค่ะ อยากให้ทำข้อมูลชุดไหนอีกคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ